ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมาเล่าเรื่องคนที่ดีนะครับ เราคนที่ดีที่รู้จักในไลน์ คือเขาดีมากครับ เขามาที่เด็กมาวันผมนี้ เขาให้อุ้งมา หนึ่งคน นะครับ พอมาครั้งที่สองเขาให้ลังมาทีนี้นี่ให้ลังมาทั้งหมดสิบลูกครับไม่ใช่น้อยนะครับสิบลูกนี้ถ้าคิดถึงมูลค่านี้หลายพันครับ ซึ่งทีนี้ผมก็ขอบคุณในครอบครัวของเขานะครับ ว่าให้เขามีความสุขให้เขาอยู่ ให้มั่งมีดีขึ้นทุกๆคน ทั้งครอบครัวนะครับ ขอบคุณมากๆซึ่งทีนี้ผมก็ลาวนะครับลาวเหลืองอุ้ง ผมนี่คือทำอุ้งมาประมาณ มีสามปีปีนี้ครับ สามปีปีนี้ทำมาเพื่อว่า อยากจะอยากจะเลี้ยงแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อเลยก็ไปเกี่ยวห้ามมันเข้าไปต่อมาได้ต่อมาต่อมาต่อมาแต่คาดอิตามาครับ พอดีเขาเอาอิตามามาให้ ก็ผมมีอะไรทั้งหมดแปดสายพันธุ์ พอเขาเอาอิตามามาให้เสร็จแล้วผมก็เอามาตึงพอครับพอพัน ตอนนี้ได้เป็นได้หนึ่งรังนะครับ ซึ่งมาแต่ว่านะครับก็มา เขาก็นำกลองมาให้ผม นำกลองกลองเลี้ยงนะครับแต่หมด ก็สิบกลองผมก็ดีใจนะเพราะว่าผมทำไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเป็นทำไม่ชัด เมื่อช่วงก็ผมทำนี่คือผมทำไม่ช่วยครับ นี่นะครับที่ผมทำ นี่ของผมผมทำไม่ช่วย ยาถึงรังหมด แต่แต่ของเขาคือเขาทำเรียบครับ นี่คือเขาทำทากมาเรียบร้อย นี่หลังของเขาช่วยครับ นี่ก็มาให้รังมาให้น้ำน้ำเชื่อมา แล้วก็ให้ตาปูมา แล้วก็ให้กวดหลอมานี่นะครับ คือน้องไอ้ล่าเบา เสือกบนะครับเสือกบ อยู่ในสวีครับเนี่ยให้กวดหลอมา ผมมาโอกาสสูงข้าวข้าวสูงแน่นอนครับก็ทำแบบนี้ ซึ่งทีนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าถ้าเคยอยากเลี้ยงอุ้ง ให้ตั้งใจเลี้ยงครับให้ตั้งใจโตให้ตั้งใจทำเหมือนผมผมได้สื่อก็ไม่มีทางสื่อ แต่ตอนนี้คือผมโตไวมากเลยครับผมโตที่บ้านนะตอนนี้ไม่ใช่โตบนเขานะ โตที่บ้านแยกที่บ้านเลยนะตอนนี้ <coughs> ซึ่ง ผมว่า น้อยคนนะครับที่เขาจริงใจกับเราคนนี้ บางคนนะครับ อย่าว่าแต่เอามาให้เลยครับแม้แต่เราไปข้อต่อยังไม่ได้ นะครับในส่วนนั้นอยากนะครับคนใจดี ซึ่งที่นี้นี่เขาเอามาให้เองอันนี้ผมคิดว่าดีมากครับดีมากๆเลยผมยอมเคารพยอมนับถือเลยถึงแม้เขาอายุก็น้อยกว่าผมก็จริงแต่เขาดีมากครับ ดีเลย บอกต่อไปได้เลยครับว่า ถ้าพบคนจริงใจแล้วคุณ มีความสุขเลยไม่ว่าใครแต่ถ้าพบคนไม่จริงใจเลยก็ แสดงว่าทีเดียวก็พ้นไป นะครับเหมือนผมนี่ทีเดียวพ้นไปแต่ถ้าว่าพบคนที่ว่าจริงใจนี่คือแน่นอน ผมนี่คือ จริงใจกับสังคมที่จริงใจกับผมครับ นะครับนี่เลยครับประมูลขานี่ผมบอกไม่ต่ำจากห้าพันบาทที่ผมเช็คแล้วแต่แต่ ขวดนี้ครับ ถ้าแต่ขวดนี้ก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยครับ ยี่สิบเก้าขวดครับเขาบอกมา ให้ผมไปต่อ เขาบอกว่าถ้าต่อได้เลยก็คือ เขารับซื้อเองหลังนะครับเขารับซื้อเองหลัง นี่คือคือผมว่าเขาคงไม่ไม่เร่งรูรีครับเพราะว่าเขานำข้อมาให้เลย ถ้าต่อได้เขารับซื้อ ในราคาก่อยบากัน แต่ถ้าว่าผมที่แบ่งไม่ แบ่งครึ่งก็ได้ แบ่งปันกันก็ได้แกคือแกบอกว่าแล้วแต่ทั้งปีแล้วแต่คุณตาแกบอกว่านั้นแกอยากป้องคุณตานะครับ จริงทีนี้ นี่เขาโมครบหมดอันนี้เฉีย เฉียมัด นี่ตะปู นี่นำยาไอ้ที่ฉันโหลนะครับ แต่คนนี้ประเทศพันธุ์ หรือคือเขาให้มาครบหมดเลยครับแล้วพร้อมทางลังเบียงเตะป้มโตไว้แล้วก็ แยกเลยนะครับ ไอ้ ถ้าท่านสนใจนะครับคุยกับผมได้เลยไม่ว่าเคยถ้าสนใจเรื่องอุ้ง คุยได้ทุกเวลา เปิดโทรศูนย์หกสามหกเก้าสองแปดเก้าเจ็ดสองครับ คุยคุยได้ตลอดผมไม่ได้ซื้อนะครับผมโตมาจากคนก็ต้องมัน เรื่องอุ้งเนี้ยไม่ได้ ซื้อมาจากไหน เนี่ยน้องก๊อฟเลยให้มาแล้วก็มาเละกับ กับเฉือได้ไม่ทราบมาจากชวีครับมาจากชวีเหมือนกันคนคนนั้นก็มาเละกับผมก็ไอตัวปิดข้าวไป เขาให้คนอื่นมาตอนนี้ผมแยกคนอื่นได้ทั้งหมดก็ รู้สึกว่าห้ากองเนี่ยครับเขาให้มาดังเดียวผมแยกไปสี่นะก็เป็นห้าตามกล้องเดิมนะครับ ซึ่งทีนี้เมื่อเมื่อซี่ดินทอดนี่ครับ ผมแย่ไอ้หมาด้วยครับเพราะว่าน้องก็ ลาดบ่าวก็คนนั้นนะบอกว่าสิ้นทอดนี้จะมีขา ให้เลี้ยงให้มากๆแล้วน้ำพึ่งได้แต่ได้นี่เขาจะ มาซื้อเอาหมดรับซื้อเอาหมด ทีนี้ผมก็มีกำลังใจต่อสู้อีกแล้วครับ เพราะว่าเขา เขาพูดแบบนั้น ซึ่งผมก็ตั้งใจทำ นะครับ ตั้งใจทำจะจะฝึกเรียนรู้เรื่องการทำโคกการทำตาจะได้จะเรียนรู้ตรงนั้น วันนี้ผมมีตั้งผมมีตั้งซื้อเครื่องมือผมจะ ซื้อเครื่องมือให้ครบแล้วก็ทำทาสนะครับทาสน้ำผึ้งแต่ตอนนี้ของผมมีอยู่สามสิบกว่ารังทั้งหมด ซึ่งทีนี้สิ้นต้นก็ปักเต้ผมจะเน้นปักเต้กับสิ้นต้นครับ นี่นะครับ ถ้าหากว่าท่านสนใจท่านติดต่อผมมาได้เลยผมจะแนะนำให้เรื่องการต่อนะครับ แต่ถ้าหากว่า ท่าน ได้ฟัง คลิปของผมนะครับ แต่ทำคลิปได้ฟังคลิปของผมนี้ เคยเปิดช่วยติดตามมากันนะครับ เพราะว่า ไอ้ ให้กดติดตามให้กันถ้าคนไหนคนไหนติดติดกดติดตามมาก็คือมันก็มีประโยชน์ ต่อสังคมทั่วไปแล้วก็มีประโยชน์กับผมกันครับ ทุกๆด้านนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ขาดทุนไรเพียงแต่กดติดตามอย่างเดียวนะครับ ถ้าเคยเปิด มาเจอ แล้วก็กดติดตามให้กันเลยจะรู้กับว่าผมอยู่แบบไหน อยู่ผันปลือ ปลูกว่านเลี้ยงกุ้ง แล้วก็ ภาคกลางก็เรียกฉันโรงมั่ง อะไรต่ออะไรไม่รู้แต่สำหรับบ้านผมนี่ก็เรียกองค์กับ ครับ ผมก็คุณ ล่างก็ไปอีกทีนะครับ ถ้าหากว่าฐานเปิดเล่ผมก็ก็ครอบครัวในครอบครัวของฐานนี้นะมีความสุขความเจริญ ตลอดกาล ไม่ว่าฐานจะทำอะไรก็ ประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างในฐานะที่ว่ามา ช่วยเหลือเกื้อกูลผมนะครับผมก็คุยแค่นี้นะครับสวัสดีครับ